สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Punlada Suttisirirote ครูโรงเรียนวัดหว่านบุญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต1จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ เข้ามามีบทบาทในการจัดการเรียนรู้มากขึ้น คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้จัดให้มีการประกวดคลิปวิดีโอในหัวข้อ สุดยอดเทคนิคประถม สู่การพัฒนาผู้เรียนเพื่อความเป็นเลิศ ในโอกาสนี้ ดิฉันจึงขอนำเสนอ รูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์ ในหัวข้อเรื่องสระเอา รายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
วันนี้คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนเล่นกันค่ะ เกมนี้มีชื่อว่าเกมภาพปริศนา โดยจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 9 แผ่นป้าย เลือกเปิดแผ่นป้ายนะคะ หลังแผ่นป้ายนี้จะมีภาพปริศนาอยู่ ให้นักเรียนทายว่าภาพนั้นคือภาพอะไรค่ะ แผ่นแรกนะคะ นักเรียนเลือกเปิดหมายเลข 2 ใช่ไหมคะ รู้หรือเปล่าเอ่ยว่ามันคือภาพอะไร ต่อไปค่ะ เปิดหมายเลข 4หลายคนก็พอจะเดาได้แล้วเนาะ คุณครูให้เปิดอีกป้ายนึง เอาหมายเลข 5 ได้เลยค่ะ รู้หรือยังเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ หลายคนตอบถูกแล้วนะคะ ว่าภาพนี้คือภาพของกระเป๋าค่ะ ภาพนี้คือภาพของกระเป๋านั่นเองค่ะ กระเป๋า ปริศนาต่อไป เลือกเปิดริมๆบ้างเนาะ เอาหมายเลข 4 ตัวสีเขียวนี่คืออะไรเอ่ย แล้วก็หมายเลข 1รู้ไหมเอ่ยว่ามันคือสัตว์อะไรเนี่ย บางคนตอบว่างูยังไม่ถูกนะคะ เอาหมายเลข 5 รู้หรือยังเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ ภาพนี้ก็คือภาพของเจ้าเต่าค่ะ ต่อไปนะคะ เอาฝั่งนี้บ้างนะ ฝั่งขวาบ้าง หมายเลข 3 ไม่เจออะไรเลย เจอแต่ความว่างเปล่า เอาลองมาฝั่งนี้บ้าง หมายเลข 1 ก็ยังไม่เจออะไร เอามุมๆอีกหมายเลข 7 ก็ไม่เจออะไรเลย เอาคุณครูจะใจดีเปิดตรงกลางให้เลยนะ หมายเลข 5 พอจะเดาได้หรือยังคะว่าภาพนี้คือภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือภาพของเก้าอี้ค่ะ เก้าอี้ ต่อไปนะคะ เป็นปริศนาสุดท้ายค่ะ เอาล่างๆบ้างเนาะ เอาเบอร์8รู้ไหมคะเนี่ยมีสีชมพูแล้วก็มีโบสีม่วงด้วย เอาเบอร์5พอจะเดาได้ไหมคะ แล้วก็เบอร์3เด็กๆตอบถูกกันหมดแล้วนะคะ ภาพนี้คือภาพของรองเท้าส้นสูงนั่นเองค่ะ รองเท้านะคะ นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่าแต่ละคำมีอะไรที่เหมือนกันค่ะ คำแรก กระเป๋า คำที่สอง เตา คำที่สาม เก้าอี้ และคำที่สี่ รองเท้าค่ะ ลองดูสิคะว่าแต่ละคำมีอะไรที่เหมือนกัน คุณครูช่วยเน้นสีแดงไว้ให้แล้วนะ เด็กๆน่าจะเห็นนะคะ ถูกต้องค่ะ มีสระเอ และสระอาที่เหมือนกันค่ะ ซึ่งสระเอและสระอาเมื่อมาอยู่รวมกัน เราจะเรียกว่าสระเอา ฉะนั้นสี่คำนี้มีสระเอาเหมือนกันค่ะ ถูกต้องค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้เรื่องสระเอา ลองมาออกเสียงสระเอากันดูนะคะ เอา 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 สระเอาเป็นสระเสียง สั้นหรือยาวคะเด็กๆ สระเอาเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เป็นสระเสียงสั้น เพราะว่าถ้านักเรียนออกเสียงยาวๆเนี่ยมันจะกลายเป็นคำว่าอาวนะคะ ซึ่งไม่ถูกค่ะ สระเอาเป็นสระเสียงสั้นค่ะ สระเอานะคะ ประกอบไปด้วยสระเอ และสระอาค่ะ เมื่อมาอยู่รวมกันเราจะเขียนได้ว่าสระเอานะคะ มาฝึกอ่านสระเอากันค่ะ เกา สะกดว่า กอ เอา เกา นะคะ ต่อไป เบา สะกดได้ว่า บอ เอา เบา ต่อไปนะคะ เขา สะกดได้ว่า ขอ เอา เขา ต่อไปค่ะ เสา สะกดได้ว่า สอ เอา เสา ค่ะ ไปฟังเพลงสระเอากันนะคะเด็กๆ โดยสามารถกดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งก็จะลิงก์ไปสู่หน้า YouTube เพลงสระเอานะคะ พร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ
เอเดินมาข้างหน้า สระอาตามมาข้างหลัง เราจงมาฟังว่าคำนั้นคือสระเอา เต่าเต่ามีสระเอา เหล่าเหล่ามีสระเอา เมาเงาเราเราเช่าและเช้ามีสระเอา เอเดินมาข้างหน้า สระอาตามมาข้างหลัง เราจงมาฟังว่าคำนั้นคือสระเอา เต่าเต่ามีสระเอา เหล่าเหล่ามีสระเอา เมาเงาเราเราเช่าและเช้ามีสระเอา เอเดินมาข้างหน้า สระอาตามมาข้างหลัง เราจงมาฟังว่าคำนั้นคือสระเอา เต่าเต่ามีสระเอา เหล่าเหล่ามีสระเอา เมาเงาเราเราเช่าและเช้ามีสระเอา เอเดินมาข้างหน้า สระอาตามมาข้างหลัง เราจงมาฟังว่าคำนั้นคือสระเอา เต่าเต่ามีสระเอา เหล่าเหล่ามีสระเอา เมาเงาเราเราเช่าและเช้ามีสระเอา
นักเรียนฟังเพลงสระเอาจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนจะได้เรียนรู้คำสระเอาเพิ่มอีกหลายคำเลยใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะ คุณครูจะมาตามหาคนเก่ง เติมคำสระเอาค่ะ โดยให้นักเรียนกดไปที่ลิงก์นี้ค่ะ ก็จะพานักเรียนไปสู่เว็บไซต์ WordWall นะคะ จะไปเจอหน้าตาเกมแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเล่นนะคะ นักเรียนกดเข้ามาค่ะ จะมาเจอหน้าแบบนี้ ให้เติมชื่อ นักเรียนก็ใส่ชื่อของนักเรียนไปเลยค่ะ เด็กหญิงเด็กชายก็พิมพ์ลงไปนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างคุณครูใส่ว่าเด็กหญิงแก้วค่ะ แล้วก็กดเริ่ม เมื่อเริ่มแล้วนะคะ ก็จะมาเจอหน้าจอค่ะแบบนี้ เราก็กดอีกทีนึงค่ะ ให้นักเรียนเลือกคำทางด้านซ้ายมาเติมใส่คำทางด้านขวานะคะ ให้เป็นคำที่มีความหมายค่ะ อย่างเช่น ข้อนี้คำว่าเข่าค่ะ เข่านักเรียนคิดว่าควรจะเติมกับคำว่าอะไรดีคะ ก็ค่อยๆดูคำทางด้านซ้ายนะคะ ถูกต้องค่ะ หัวเข่านะคะ ต่อไปค่ะคำว่าเสา เสาแบบมีรอเรือกาลันด้วย ควรจะเป็นคำว่าอะไรดีคะ คำว่า วันเสาร์ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ ชอเอาเชาไม่โทเช้า เช้า เช้าจะเป็นอันไหนดีคะ ลองดูสิคะ มันก็น่าจะเป็นคำว่าเวลาเช้าค่ะ ต่อไปค่ะ ทอเอาเทา เริ่มเหลือไม่กี่คำแล้วนะ ไม่น่าจะยาก คำว่า สีเทา ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ ขอเอาเขา ขอเอาเขา เติมคำไหนดีคะ ภูเขาค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าเล่า รอเอาเราไม่เอกเล่า เรื่องเล่านะคะ ต่อไปค่ะ ดอเอาเดา เดาควรจะเป็นคำไหนดี ก็น่าจะเป็นเลือดกำเดาใช่ไหมคะ ต่อไป บอเอาเบา มันก็น่าจะอยู่กับน้ำหนักเบา คำว่าเข้า เข้าอะไรเข้าเอ่ย ทางเข้า และข้อสุดท้ายคือ เลข 9 นะคะ เมื่อทำเสร็จหมดแล้ว ให้เด็กๆกดส่งคำตอบนะคะ เมื่อส่งคำตอบแล้วก็จะบอกคะแนนมาเลยนะคะ ดูสิคะได้กี่คะแนนทำถูกไหมเอ่ย ถูกต้องทุกข้อเลยนะคะ ได้คะแนนเต็มค่ะ ได้10เต็ม10คะแนนนะคะ เราก็กดแสดงคำตอบได้ค่ะ เพื่อดูว่าเราถูกทุกข้อไหม หรือว่าถ้าผิดมีข้อไหนที่เราผิดบ้างนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนเล่นเกมเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมทำใบงานส่งคุณครูด้วยค่ะ โดยให้นักเรียนกดที่ลิงก์นี้นะคะ เพื่อทำใบงานค่ะ เมื่อกดแล้วนะคะ นักเรียนก็จะมาเจอหน้านี้ค่ะ เป็นแบบฝึกหัดโยงเส้นจับคู่สระเอาค่ะ เปิดมาแล้วให้นักเรียนพิมพ์ชื่อด้วยนะคะ อย่างเช่น เด็กหญิงแก้วนะคะ ก็ใส่ไปนะคะ ว่านักเรียนชื่ออะไรก็ใส่ไปนามสกุลนะคะ สมมุติว่านามสกุลรักเรียนก็ใส่ว่ารักเรียน อยู่ป.1 ทับ 1ก็ใส่1ถ้า2ก็ใส่2นะคะ เลขที่ก็ใส่เลขที่ของนักเรียนไปนะคะ สมมติว่า12 เสร็จแล้วให้นักเรียนมาโยงเส้นจับคู่คำให้ตรงกับภาพค่ะ อย่างเช่น อันนี้คือภาพอะไรคะนักเรียน ภาพภูเขาก็โยงมาหาคำว่าภูเขา ต่อไปเด็กคนนี้อารมณ์เป็นแบบไหนลูก เขาร้องไห้ก็น่าจะเป็นอารมณ์เศร้าใช่ไหมคะ ต่อไปอันนี้คืออะไรนักเรียนรู้จักไหมคะ ลูกเต๋านะคะ ก็โยงมาที่ลูกเต๋า แล้วก็เสาไฟ สุดท้ายคือเรือสำเภานั่นเองค่ะ แล้วก็กดคำว่า finish ตรงนี้นะคะ ก็กด พอกดเสร็จแล้วก็ให้กดคำว่า check my answer นะคะ ก็ดูค่ะว่าเราได้กี่คะแนน ได้ 10 เต็ม 10 คะแนนเลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นการทำใบงานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จบบทเรียนสำหรับวันนี้แล้วค่ะ นักเรียนทุกคนยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนอยู่เสมอ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ด้วยความห่วงใยจากคุณครูพลดาค่ะ สรุปเทคนิคที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทยชั้นป.1 นะคะ ขั้นนำมีการใช้เกมภาพปริศนาค่ะ โดยผ่านโปรแกรม PowerPoint ค่ะทำให้นักเรียนเกิดความตื่นตาตื่นใจนะคะ ขั้นสอนค่ะ มีการใช้เพลง การนำเสนอภาพเคลื่อนไหวค่ะ โดยผ่านโปรแกรม YouTube นะคะทำให้นักเรียนสนุกสนานแล้วก็ไม่น่าเบื่อค่ะ ขั้นสรุปค่ะ ใช้การเล่นเกมผ่านเว็บไซต์ WordWall นะคะ และมีการมอบหมายใบงานผ่านเว็บไซต์ Live Worksheet ค่ะทำให้เหมาะสมกับช่วงนี้นะคะที่ต้องเรียนออนไลน์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ